ถ้าใครชอบหลังคาโครงแบบนี้ครับก็ติดต่อสอบถามเขาได้ อันนี้เราจะเรียกว่าเสาแต่งหรือว่าเสาแผงครับ ข้างล่างเนี่ยเราก็ใช้เหล็กสามคูณนิ้วครึ่งเพื่อให้เกิดความแข็งแรง ถ้าคุณใช้ไม้ระแนงที่เป็น สาม เมตร ยาวมาแล้วไปต่อ เจ็ดสิบ เซนอะไรเงี้ยมันไม่สวยแน่นอน เรื่องของการลงเสาเข็มไมโครพายเพื่อที่จะให้ฐานรากตรงนี้แข็งแรงเท่ากับตัวภายในบ้าน เราวางระบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่อน้ำดีที่ย้ายฝักบัวมานี่ แล้วก็เรื่องของ floor drain ที่ย้ายท่อมานี่ กราบสวัสดีคุณเจ้าของบ้านทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ จากบริษัท Dmtcons and Building นะครับ วันนี้ครับผมจะพามาตรวจงานโครงสร้างทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้หน้างานนี้อยู่ในระหว่างการทำงานโครงสร้างทั้งหมดเลย หลังนี้ครับเราได้รับการว่าจ้างให้มาต่อเติมหลังคาฝ้าแนงหน้าบ้านนะครับจัดเต็มเลย อันนี้คือหลังคาไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีนึงว่าเป็นยังไง แล้วก็สเปคเหล็กเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งครับก็คือเรื่องของการปูกระเบื้องพื้นตั้งแต่ขอบซ้ายตัวบ้านฝั่งนู้นเลยนะครับ โค้งไปถึงหลังบ้านจนสุดเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังครับจะมีการทำหลังคากันสาดนะครับไว้สำหรับเครื่องซักผ้า แล้วก็มีการขยายผนังห้องน้ำออกมานะครับ ตรงนี้ก็คือลงเสาเข็มไมโครพายด้วย สองต้น เพื่อที่จะให้ความแข็งแรงเท่ากับตัวบ้านเลย เดี๋ยวหน้างานนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปอธิบายรายละเอียดทีหนึ่งเห็นไหมครับอลังการไหม เอ็กซ์ แอล โคตรอลังการนะครับ อันนี้ก็คือใครแบบว่ามีตังมีงบประมาณครับถ้าไงใช้ เอ็กซ์ แอล ก็คือจบสุดเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าใช้ได้ยาวๆยันลูกบวชนะครับ โอเค เดี๋ยวหน้างานเป็นยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปดูไป Let's go นี่ครับในส่วนของหน้าตัวบ้านนะครับ หลังเนี้ยผมบอกเลยว่าเป็นหลังคาฝ้าระแนงทั้งหมดเลยนะครับ โดยที่หลังคาฝ้าระแนงอ่ะใช้โครงหลังคาเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือไม่ต้องเลือกเลยก็ถ้าเลือกเป็นรับเป็นหลังคาฝ้าระแนงก็จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล อยู่แล้วไซส์ เอ็กซ์ แอล เราดูที่ไหนรู้ไหมครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูหน้าบ้านนิดนึง นี่ครับไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับก็จะเป็นเหล็กอเสสองชั้นเห็นไหมครับอเสสองชั้นก็จะคือเหล็กสี่ข้างล่างและเหล็กหกข้างบน อันนี้จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ถ้าเป็นไซส์ M ก็จะเป็นเหล็กสี่เฉยๆถ้าเป็นไซส์ L ก็จะเป็นเหล็กหกเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าใครชอบหลังคาโครงแบบนี้ครับก็ติดต่อสอบถามเขาได้ แล้วบอกทางแอดมินว่าขอเป็นหลังคาไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็จะมาประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็สเปคเหล็กนะครับเราก็จะเป็นเหล็กสี่ครับวิ่งรอบเลย พอวิ่งรอบเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับก็จะเป็นเหล็กหกอ่ะวิ่งทับอีกชั้นหนึ่งขึ้นไป เพื่อให้มันแบบว่าดูเป็นสไตล์โมเดิร์นที่ซ้อนเหล็กกันใช่ไหมครับส่วนตัวระยะโครงด้านในครับก็จะเป็นเหล็กสามคูณนิ้วครึ่งเรียกว่าจันทัน ตรงที่เป็นแนวตรงกับตัวบ้านไปเลยใช่ไหมครับแล้วก็ตัวขวางเนี่ยจะเป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับด้วยหลังคาที่เป็นฝ้าแนงอ่ะก็อย่างที่ผมบอกครับถ้าหลังคาที่มีฝ้าหรือหลังคาที่ไม่มีฝ้าใช่ไหมครับหลังคามีฝ้าเราจะใช้เหล็กแปเส้นเดียวก็คือวิ่งตรงนี้เลยเพราะไงเราไม่ได้โชว์มันอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นพวกโชว์โครงเราก็ใช้เหล็กแปคู่ นะครับ พวกเรื่องระยะอะไรพวกเนี้ยถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องของจันทันอ่ะก็จะห่างกันประมาณสักเก้าสิบอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็อยู่ที่ขึ้นอยู่กับหน้างานเหมือนกันว่าระยะมันเฉลี่ยได้หรือเปล่าบางทีอาจจะเกินเก้าสิบไปอาจจะมีเมตรหนึ่งหรือว่าอะไรเงี้ยครับก็แล้วแต่หน้างานส่วนระยะแปเนี่ยถ้าเป็นแปเดี่ยวก็จะห้าสิบเซนประมาณนี้ครับระยะห่าง โอเค อย่างหลังคาหลังนี้ใช่ไหมครับเหล็กเสาครับเป็นเสาแต่งเสาแต่งคืออะไรเสาแต่งก็คือก็จะเป็นเหล็กสี่ สี่คูณสองด้านนอกสองเส้นนี้แล้วก็ ซอยด้วยเหล็กนิ้วคูณนิ้วด้านในอย่างนี้อันนี้เราจะเรียกว่าเสาแต่งหรือว่าเสาแผงครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเหมือนกันครับว่าชอบเป็นเหล็กด้านในห้าเส้นหรือสามเส้นอะไรเงี้ยบอกเราได้หมดเลยที่หลังเนี้ยเลือกเป็นสามเส้นอ่ะเพราะว่าถ้าเป็นห้าเส้นนะครับพื้นทางเดินตรงนี้จะแคบไปเลย เพราะฉะนั้นก็สามารถปรับหรือ adapt ให้เข้ากับหน้างานก็ได้ว่าอยากได้ประมาณไหนนะครับส่วนเรื่องลายคาดเนี้ยก็เลือกได้เหมือนกันอยากจะให้ตรงทั้งหมดเลยก็ได้หรือจะคาดกลางแล้วก็คาดบนคาดล่างเนี้ยได้หมดเลยอยู่ที่คุณลูกค้าแจ้งเราเลยว่าอยากได้ประมาณไหนนะครับโอเคก็ประมาณนี้งานโครงหลังคาหน้าบ้าน อ๋อมีอีกจุดหนึ่งผมพาไปดูนี่ นี่อันนี้จะเป็นงานรั้วระแนงนะครับ รั้วระแนงเนี่ยเราก็จะขึ้นเป็นเหล็กคูณนิ้วคูณนิ้วเนี่ยครับเป็นโครงสำหรับตัวยิงแผ่นใช่ไหมครับส่วนไอตัวข้างล่างเนี่ยเราก็ใช้เหล็กสามคูณนิ้วครึ่งเพื่อให้เกิดความแข็งแรงเวลาแบบว่ามีลมปะทะหรือว่าอะไรครับมันก็จะแข็งแรงกว่า ส่วนข้างบนอ่ะที่เราใช้เป็นเหล็กนิ้วได้เพราะว่าข้างบนอ่ะมันจะยิงชนกับโครงหลังคาด้านบนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นโครงล่างกับโครงบนอ่ะก็จะเป็นเหล็กที่มีขนาดใหญ่พิเศษเพื่อที่จะยึดระแนงไว้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความแข็งแรงเลย นะครับหลังนี้จัดเต็มกับเรามากๆตั้งแต่งานปูเบื้องนะครับหน้าประตูแล้วนะครับโค้งไปเลยแล้วก็รั้วระแนงเนี่ยตั้งแต่เสาแต่งหน้าบ้านใช่ไหมครับจนไปถึงมุมนี้เพื่อปิดความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูงานหลังบ้านอีกทีนึงว่างานหลังบ้านทำอะไรบ้างขยายห้องน้ำยังไงแล้วก็ทำกันสาดยังไงบ้างนะครับไปครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดู โอเคครับตาม step ผมเหมือนเดิมพูดเร็วเกินไปจนแบบว่าจะเดินไปส่งหลังบ้านครับยังมีอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากแนะนำนะครับก็คือเรื่องของการทำฝ้าระแนงนะครับ อย่างไม้ระแนงเนี่ยที่เราได้มามันจะเป็นไม้ที่มีความยาวทั้งหมดสามเมตรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาคุณจะจัดสรรปันส่วนหรือว่าแบ่งสัดส่วนมันให้มันเข้ากับหน้างานใช่ไหมครับคุณก็ดูจากระยะความกว้างของหน้างานก่อนอย่างหน้างานเนี้ยจากซ้ายถึงขวาอยู่ที่สามเมตรเจ็ดสิบ ซึ่งสามเมตรเจ็ดสิบเนี่ยไม้ระแนงยาวไม่พอแน่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้ไม้ระแนงที่เป็นสามเมตรยาวมาแล้วไปต่อเจ็ดสิบเซนอะไรเงี้ยมันไม่สวยแน่นอนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะหน้าบ้านเนี่ยเราก็จะแบ่งเลยนะครับสามเมตรสามเมตรเจ็ดสิบใช่ไหมครับเราก็แบ่งเป็นเมตรแปดสิบเมตรแปดห้าใช่ไหมครับแล้วก็แบ่งครึ่งไม้ระแนงกับตรงกลางซ้ายเมตรแปดห้าขวาเมตรแปดห้าแล้วก็ค่อยตีไม้หม้อปิดตรงกลางอีกทีหนึ่งตรงนี้มันก็จะแบ่งสัดส่วนได้สวยกว่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจทำหลังคาฝ้าระแนงอยู่ก็อยากแนะนำเป็นแบบนี้ให้ดูหน้างานก่อนว่าหน้างานหน้างานเรากว้างขนาดเท่าไหร่เราก็ได้แบ่งสัดส่วนไม้ระแนงได้ถ้าสมมติว่าหน้างานคุณกว้าง หกเมตรอย่างเงี้ยคุณก็เอาไม้ระแนงสองเส้นไม่ต้องตัดอะไรเลยก็ชนกันได้เลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครทำคาฝ้าระแนงอยู่ก็อยากแนะนำเป็นแบบนี้ไว้นะครับ โอเคครับไปไปจริงแล้วคราวนี้ โอเคครับแล้วก็ขอแวะอีกที่หนึ่งสำหรับใครที่กำลังสนใจทำพวกหลังคากันสาดนะครับซึ่งหลังคากันสาดเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสักเมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะประหยัดพื้นที่ตรงที่ว่าเราไม่ต้องตั้งเสาเราสามารถตั้งแขนค้ำได้ ซึ่งหน้าบ้านใช่ไหมครับมีเสาแผงละสองชุดถูกไหมครับถ้าเสาเนี้ยจะเป็นเสาเดี่ยวมันก็ไม่สวยเราก็เลยจัดเป็นเสาแขนค้ำแผงแบบนี้แขนค้ำแผงเนี่ยเราก็จะใช้เป็นสี่สองเหมือนกันแล้วก็นิ้วคูณนิ้วข้างในซอยกันอันนี้คือจะเป็นสเปคที่แบบว่าพอดีลงตัวสุดแล้วนะครับแล้วก็ถ้าใครที่กำลังทำพวกเสาแต่งหรือว่าแขนค้ำอะไรเงี้ยมีจุดนึงที่ผมอยากแนะนำเลยก็คือเรื่องความกว้างของหน้าเหล็ก ถ้าสมมติว่าคุณจ้างช่างที่อื่นหรือว่าอะไรเงี้ยทำใช่ไหมครับคุณก็บอกให้เขาใช้เหล็กอาเสตัวรอบอะเป็นสี่คูณสองพอเป็นสี่คูณสองเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับคุณก็เลือกเหล็กเนี้ยเป็นสี่สองหน้ามันจะสวยถูกไหมครับเวลาที่หน้าแผ่นมันต่อกันนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างนี้ก็ได้ สมมติว่าถ้าคุณเลือกหน้าเหล็กที่เท่ากันอะสองนิ้วกับสองนิ้วอะเวลามันชนเหล็กกันเห็นไหมครับมันก็จะพอดีหน้าเลยเพราะบางที่อะเขาอาจจะใช้เป็นเหล็กสี่สองแล้วไอ้ตัวเนี้ยสามคูณนิ้วครึ่งเนี้ยมันก็จะแบบเหลื่อมๆอะมันก็อาจจะไม่สวยมันอาจจะ ศูนย์จุดห้า อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าอยากให้สวยจริงๆก็เลือกหน้าเหล็กให้เท่ากันสี่สองก็สี่สอง สามคูณนิ้วครึ่งก็สามคูณนิ้วครึ่งเพื่อที่จะให้หน้าเหล็กมันประกบกันสวยงามนะครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูข้างหลังว่าเขาทำอะไรกันบ้าง นี่เห็นไหมครับพื้นทั้งหมดเลยที่เราเดินอยู่เนี่ยก็คือเราเทพื้นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ลงเสาเข็มหกเหลี่ยมวางเหล็กพื้นไวเมตรแล้วก็ปรับพื้นเทพื้นขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็คือเทยาวทั้งหมดเลย โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำส่วนนี้ก็คือเรื่องของงานขยาย ห้องน้ำนะครับ นี่เห็นไหมครับผนังเดิมห้องน้ำมันจะอยู่ตรงแค่อิฐแดงที่อยู่ตรงนั้นแหละครับ คราวนี้ห้องน้ำมันแคบใช่ไหมครับเขาเลยต้องขยายพื้นที่ออกมาเพื่อให้ห้องน้ำอ่ะมันกว้างขึ้นถูกไหมครับเราวางระบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่อน้ำดีที่ย้ายฝักบัวมานี่แล้วก็เรื่องของโฟเดนที่ย้ายท่อมานี่นะครับตรงนี้เราก็รับทำหมดเลยตั้งแต่แบบว่ารื้อผนังออกลงเสาเข็มใหม่แล้วก็ทำพื้นปรับพื้นขึ้นมาเพื่อให้เท่ากับเท่าเดิมหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับตรงนี้ผมบอกเลยอันนี้ลูกค้าเขาลงทุนก็คือเรื่องของการลงเสาเข็มไมโครพายเพื่อที่จะให้ฐานรากตรงนี้แข็งแรงเท่ากับตัวภายในบ้านนะครับเพราะไม่งั้นถ้าลงหกเหลี่ยมมันก็มีโอกาสที่มันจะทรุดตัวหรือว่าอะไรอย่างนี้อีกนะครับ โอเคตรงนี้เราก็ขึ้นโครงหลังคาใหม่ทั้งหมดเลยตรงนี้ครับพวกเหล็กโครงหลังคาอาเสเราก็จะใช้เป็นสี่สองหมดเลย เพื่อให้หน้าเหล็กใหญ่แล้วก็ปีกรางน้ำอ่ะจะสูงขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ประมาณนี้ครับเรื่องของการขยายห้องน้ำตรงนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้คือเขาจะรื้อกระเบื้องออกแล้วก็ปูกระเบื้องใหม่ทั้งหมดเลยตั้งแต่พื้นยันผนังหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ระดับฝ้าตรงนี้ก็คือต้องเป็นไปตามหน้างานก็คืออาจจะมี drop ลงมาบ้างหน่อยนึงอะไรเงี้ยครับอันนี้คือเป็นปัญหาอุปสรรคหน้างานที่ต้องแจ้งไว้ก่อนเลยว่าเราอาจจะทำได้ไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็ ทำได้ตามระยะตามที่เราทำได้สูงที่สุดอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นส่วนที่เรารื้อผนังออกที่เรารื้อออกเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเราต้องเอาเสาเครื่องไมโครพายเข้ามาตอกเห็นไหมครับตรงนี้ก็คือประตูเดิมก็ประมาณนี้เลยเราก็ต้องรื้อออกตามแนวรอยปูนฉาบเห็นไหมครับเพื่อที่จะให้เครื่องเข้ามาได้ตรงนี้เราก็ซื้อวงกบมาใส่ให้ใหม่แล้วก็เก็บงานตามปกติอะไรอย่างนี้เลยนะครับถ้าสมมติว่าด้านซ้ายกับด้านขวาเครื่องไมโครพายไม่สามารถเข้าได้ก็ต้องอาจจะเข้าผ่านตัวบ้านประมาณนี้ครับแล้วก็เราค่อยมาเก็บงานผนังที่เรารื้อออกหรือว่าอย่างนี้ครับ จุดนี้ก็จะเป็นหลังคากันสาดหลังคากันสาดเนี้ยเราก็ใช้เหล็กสี่สองเหมือนกันวิ่งรอบเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะมีแขนค้ำอีกตัวหนึ่งครับไม่ต้องกังวลเลยเดี๋ยวมีแขนค้ำอีกตัวหนึ่งเพื่อที่ช่วยยึดค้ำแนวโครงหลังคาอีกทีหนึ่งนะครับ งานต่อเติมหลังนี้ก็มีประมาณนี้ครับตั้งแต่ หลังคาหน้าบ้านที่เป็นฝ้าแนงหลังคากันสาดหลังบ้านขยายตัวห้องน้ำหรือว่าอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็คือผมแนะนำตามการใช้งานจริงๆเลยครับอย่างหน้าบ้านอ่ะคือความสวยงามที่แบบเราโชว์เพื่อนบ้านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันก็จะเป็นหลังคาฝ้าแนงก็คือจบสุดแต่อย่างหลังบ้านเนี่ยเป็นแค่หลังคากันสาดเพื่อกันไม่ให้ พวกเรื่องของเครื่องซักผ้าหรือว่าอะไรพวกนี้ที่เราตั้งข้างหลังอ่ะไม่โดนเรื่องของฝนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ตามการผสมการใช้งานจริงๆก็จะประมาณนี้แหละครับ แล้วก็เรื่องของตัวโครงหลังคาของห้องน้ำอ่ะมันก็เป็น step ของมันอยู่แล้วเพราะมันจะเป็นก่อผนังทั้งหมดปิดหมดใช่ไหมครับไม่ได้โชว์อะไรเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เหล็กไซส์ปกตินะครับดีที่สุดนะครับก็ถ้าใครสนใจต่อเติมอะไรพวกนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้แล้วก็แนะนำตามการใช้งานของจริงครับว่า คุณต้องการใช้งานแบบไหนมีงบเท่าไหร่หรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ ขอเสริมนิดนึงครับก็คือเรื่องของงานก่อผนังเนี่ย คุณจะเห็นใช่ไหมครับว่าเราตั้งเสาเสร็จปุ๊บอะเราจะก่ออิฐมวลเบาขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเรื่องของโครงสร้างอะคุณจะรู้ได้ไงว่าเวลาเราก่ออิฐมวลเบาขึ้นไปเนี่ย เหล็กไออิฐที่มันทับๆกันตั้งตรงขึ้นไปอะมันจะยึดด้วยอะไรถูกไหมครับเพราะไอ ไอจุดตรงนั้นที่คุณกำลังสงสัยครับก็คือจะเป็นเหล็กหนวดกุ้งประมาณนี้เราก็จะเชื่อมติดกับโครงเหล็กแล้วก็ทาบออกมาเพื่อที่จะให้มันนะครับหนีบหรือว่าล็อกแนวก่อผนังตรงนี้ไว้พอเราก่อได้ระดับหนึ่งใช่ไหมครับขึ้นมาเสร็จปุ๊บอะเราก็จะกั้นแบบประมาณนี้ ครับกั้นแบบแล้วก็เททับหลังเพื่อที่จะให้แบ่งโหลดการรับน้ำหนักนะครับจากข้างบนก็ลงทับหลังจากข้างล่างนี่ก็ลงงานฐานรากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ช่วยซับกันในระดับหนึ่งอะไรประมาณนี้แหละครับ โอเคงานโครงสร้างก็ประมาณนี้ครับก็คือหลังนี้ที่ผมพามาดูก็คืองานโครงสร้างทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานโครงหลังคางานก่อผนังหรือว่างานทับหลังอะไรประมาณนี้ก็จะจบประมาณนี้ทั้งหมดเลย นะครับโอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ ผมน่าจะไม่ลืมอะไรแล้ว เออผมขอดูก่อนนะ
One hour later.
ขอบคุณมากครับช่าง โอเคไปครับเดี๋ยวผมพาไปสุบหน้าบ้านกันอีกทีหนึ่งไปจริงแล้วคราวนี้ไม่ติดอะไรแล้ว โอเคครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ไม่พ้นจริงๆครับสำหรับผม นี่ครับสำหรับใครกำลังสงสัยอยู่ว่าสีระแนงเราใช้เป็นสีอะไรนะครับก็คือเป็น ที โอ เอ Roof Paint อันนี้เลยผมบอกเลยว่า ที โอ เอ Roof Paint เนี่ยจริงๆอ่ะมันใช้สำหรับทาหลังคาใช่ไหมชื่อ Roof ก็คือหลังคาอยู่แล้วแต่เราเอามาใช้กับระแนงเพื่อที่จะให้เกิดความทนทานในการใช้งานจริงๆอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าสีตัวนี้คือแบบติดทนมากๆไม่ต้องห่วงเลยว่าสีจะซีดหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับนะครับผมถือมาแค่นี้แหละครับเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> วางก่อนหนัก โอเคครับก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับงานรีวิวเรื่องของงานต่อเติมโครงสร้างทั้งหมดของหลังนี้นะครับหลังนี้ก็จะมีงานตั้งแต่โครงหลังคาหน้าบ้านโครงหลังคากันสาดหลังบ้านแล้วก็โครง หลังคาของห้องน้ำที่ขยายหลังบ้านนะครับ แล้วก็งานเทพื้นอะไรทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่บริษัท Dmt Construction and Building นะครับ เรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวหลังคาโรงจอดรถซักล้างพื้นที่ใช้สอยลานอเนกประสงค์ห้องอเนกประสงค์หรือขยายห้องน้ำอย่างนี้รีโนเวทภายในตัวบ้านทุบขยายขยายห้องอะไรเงี้ยเราทำได้หมดเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ หรือว่ามีคำถามอะไรหรือว่าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ เราจะมีแอดมินคอยตอบให้นะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ